ครับผมแสบธนบุรีครับนี่มาดูเจ้า ร็อกกี้ครับนี่ ถอยตกทางเลยครับ นี่ครับต้องใช้รถลากแล้วนี่ ถอยตกทางครับนี่ เจ้าร็อกกี้ครับนี่ตกทางเลยครับ ร็อกกี้ร้อยเก้าห้าครับนี่ เผลอนิดเดียวเองครับนี่ ตกทางเลยครับ ต้องใช้รถลากนะครับนี่ ถ้างั้นคว่ำแน่เลยนี่ ดูท่าครับนี่ ร็อกกี้ครับนี่ นี่เอาจะเอายังไงเนี่ย
เดี๋ยวให้เพื่อนเอารถไถมาดึงครับ
อืม
ดึงได้ไหมพี่
ว่าต้องกดไม่ให้ล้อนี่ขึ้นนะพอได้อยู่แต่ล้อหน้าจะให้ล้อหน้ามันขึ้นเงี้ย
ถอยรถถอยรถตรงทาง นี่บอกว่าทางนี่ กัน
มาวิ่งกับทีมงานไหน
แถวแถวบ้านนี่แหละครับ
ต้อง ถอยต้องดูดีๆเลยครับนี่ ภาพนี้น่ากลัวครับนี่
เขาจะตำรวจอยู่แม่
มัดมือเลยเราต้องปรับเลยแต่ยังนี่ตัวถอยแก้ตัวจ้ะนะ อ่อนทมละ แล้วก็มันมือเลย
แต่แต่มึงมอง มันบ้านมึงก็
เมื่อกี้พี่จะตะโกนบอกแล้วนะเห็นถอยนึกว่าเออ นี่ยกล้อเลยนี่ ต้องมาดูตอนดึงครับจะใช้วิธีไหนครับดึงครับนี่ <coughs> ต้องระวังเลยครับ รถไถมาแล้วยัง ฝากกดติดตามด้วยครับผมแสบธนบุรีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมแสบธนบุรีครับนี่ มาดูเจ้าร็อกกี้ครับนี่ ถอย ลงทางครับนี่ตกทางครับนี่โอ้ขึ้นง่ายๆเลยครับนี่ สบายๆครับนี่